ใช้อุปกรณ์การเกษตรเนี่ยเช่น ปุ๋ยยาเนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ
แล้วอย่างกับ ต่อมาก็สารไล่แมลงเนี่ย
เออเป็นยังไงบ้างลุงเห็นบอกทำน้ำส้มควันไม้ใช่ไหมคะ
ครับสารไล่แมลงก็ ถ้าเราเอา น้ำส้มฟันไม้เนี่ยเราต้องเผาถ่านเป็นต้องทำเตาแบบเตาอีวาเตะ เผาถ่าน
ค่ะ
ให้น้ำถ่านมันหยดมาไม่ใช่ว่า เตาเดียวมี5 ปล่องแล้วน้ำออกเยอะแยะไม่ใช่เตาอีวาเตะเนี่ย
อ่า
ต้องมีเตา ต้องมีท่อตั้งขึ้นไป1 เมตร
อืม
แล้วก็มี ท่อสูง ตะแคง 45 องศาต้องทำด้วย ไม้ไผ่ หรือท่อสแตนเลสหรือท่อใยหินใช้เหล็กก็ไม่ได้สังกะสีก็ไม่ได้
อ่า ค่ะ อืม
แล้วใช้ ถัง200 ลิตรหรือทำด้วยเตาอุโมงค์ ตัวนี้ ถ้าเอาผ้าไปพันหรือเอาน้ำไป ร้อย ความร้อนหรือไอที่ไปเกาะแล้วไหลกลับนั้นใช้ไม่ได้ครับ
ค่ะ อ้าว
ต้องออกมาด้วยให้มันควบแน่นแบบธรรมดาแล้วไหลออกมา
ออกมาจากเตาเองเลย
ถึงจะใช้ได้สรรพคุณคือ
อ่า
ขับไล่แมลง
ค่ะ
แล้วไปทำให้พืชผักผลไม้มีรสหวาน
อืมไม่ต้องไปฉีดอะไรนะขันทศกรฉีดสารให้ความหวาน
ไม่ต้องไป เอาขันทศกรไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยหวานมาใส่
เออ
อย่างกับเม็ดข้าวเนี่ยฮะ
ค่ะ
ถ้าแปลงนี้เราจะเอาไว้กินเองเราเอาฮอร์โมนเราเอาน้ำส้มฟันไม้ผสมกับฮอร์โมนรกหมูพ่นไปเนี่ย
ค่ะ
ข้าวก็งามตัวแมลงก็ไม่กินแล้วไปปรุงน้ำตาลในเมล็ดข้าวเวลาเราไปสีหุงกินหวานอร่อย
อ
ท่านไม่ต้องกินกืลับเลย
ม เดี๋ยวหนูขอชิมข้าวของคุณลุงด้วยนะ <laughs> เอาล่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องของเกษตรอินทรีย์ชีวภาพ
ใช่ครับ
นะคะเดี๋ยวยังมีเรื่องของคัดพันธุ์ข้าวอีก
โอ้ยคัดพันธุ์ข้าว
ที่คุณลุงบอก แม้กระทั่งนานี้ก็คือเอาข้าวที่ไร้ประสิทธิภาพแล้วมาทดลองปลูก
ครับ
แล้วมันก็ได้ผลเดี๋ยว
พันธุ์ข้าวเนี่ย
คุณลุงต้องเล่าให้
สำคัญมากเลยนะครับ
ใช่เดี๋ยวเล่าให้หนูฟังแล้วพาหนูดูด้วยนะ
ได้ครับ
อ่า
ครับ
มันดีมากครับตอนนี้ผมมีที่อยู่3 ไร่ผมก็ทำตามแนวฉบับของแกเลยผมทำเองแต่เหนื่อยมากเลยครับ แรกๆนี่เหนื่อยจริงๆตอนนี้ผมก็ แกบอกว่าไงผมก็ไปทำอย่างนั้น ทำแบบที่ว่า ถ้าชาวบ้านเขาดูผมที่ของผมมันเป็นคล้ายๆเป็นเกาะ แล้วรอบข้างนี่เป็นสารเคมีทั้งหมด แต่ของผมนี่ ยกตัวอย่างง่ายๆแบบผักบุ้งเงี้ยมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติเนี่ยซึ่งผักบุ้งนาเนี่ยชาวบ้านเขาจะไม่กินเลย เขาไม่กล้ากินเพราะมันโดนสารเคมีทั้งหมดแต่ที่ไร่ของผมนี่มันขึ้นมาเองมันกินอร่อยด้วย <laughs> คือไม่ได้ใช้สารเคมีเลยแบบ ไม่มียาเลยฮะแล้วแผ่นดินก็เกิดขึ้นมา เดี๋ยวนี้มีหิ่งห้อยเยอะนะฮะที่บ้านหิ่งห้อยเยอะ
อ๋อ ก็คือมีความเป็นธรรมชาติเข้ามาในชีวิต
ธรรมชาติเยอะเลยครับธรรมชาติเยอะ
ค่ะ คุณลุงคะลุง
ครับ
ในแปลงนี้ลุงปลูกข้าวอะไรเนี่ย
ไอ้นี่ข้าว ยังไม่มีชื่อนะครับ
มันเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าฮะ เพราะว่าเราทดลองดูว่า
ลุง
เราเอาข้าวที่มัน ออกปล้องแล้วเอามาดำแล้วก็เราทดลองปุ๋ยเราว่าเอามาดำต้นเดียวเม็ดเดียวนะฮะต้นเดียว
อืม ค่ะต่อกอ
ต่อกอ แล้วก็เสร็จแล้วเอาปุ๋ยที่เราทำแบบใหม่นะฮะ
อ่า
ใช้จุลินทรีย์ใช้กากน้ำตาลใช้น้ำใช้มูลสัตว์ หรือ มูลค้างคาว
อ่า
ถ้าไม่มูลค้างคาวก็ขี้นกกระทา
ค่ะ
ไม่งั้นก็อาหารปลาดุก เราทดลองเอามาหมักเศษ1/4ของกะลอน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เอามาลองใส่ข้าวดูหุ้ยแตกก่อระเบิดเถิดเทิงเลย
จากไอ้ข้าวที่บอกว่าไร้ประสิทธิภาพไปแล้ว
ครับเขาไร้ประสิทธิภาพแล้วนี่คือการ ถ้าเราทดลองอย่างนี้ได้ทีนี้โดยมาก คนทำนาเนี่ยจะตกกล้ารอฟ้ารอฝน
ค่ะ
ข้าวกล้านี่ถ้าเกินกับ30 วันแล้วมันไม่มีประสิทธิภาพแล้ว
อื
ทีนี้
ม
ถ้าเรามีส่วนที่จะช่วยได้ก็คือปุ๋ยตัวนี้
ค่ะ
เอาข้าวกล้าที่มันเสื่อมคุณภาพมาดำแล้วเอาปุ๋ยตัวนี้ช่วยเลย
อ๋อนี่คือเกิดจากข้าวกล้าที่มันไร้ประสิทธิภาพ
ครับ ครับข้าวกล้าไร้ประสิทธิภาพแล้ว
แต่สุดท้ายมันก็ออกรวง
ออกรวงได้ฮะออกรวงได้
อ่ะทำไมสีมันไม่เหมือนกันล่ะลุง
อ๋อไอ้นี่มันเป็นข้าวดำลืมผัวเมื่อก่อนเราทำข้าวดำลืมผัวอยู่ เราทดลองทำอยู่
อ๋อ ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาข้าวแบบนี้มาทำเอาข้าวแบบนี้มาทำมันก็เลยติดอยู่กอสองกอ
ค่ะ อ๋อไอ้นี่เองที่กำลังฮิตตอนนี้นะเขาบอกอะไรนะจนกระทั่งอร่อยจนกินคนเดียวหมดลืม
ใช่ครับ ใช่ครับ ลืม กินหมดเลยลืมสามีเลยเขาเรียกข้าวดำลืมผัวฮะ
<laughs> อ๋อนี่เองเดี๋ยวหนูจะแอบเก็บไปลองชิมดูสิ
ครับ ครับอร่อยฮะ
<laughs> นี่
เนี่ยฮะเนี่ยผมทดลองแล้วมันได้ผล
เท่าที่ดูนี่ก็ใช้ได้หมดเลย
ครับ
แล้วลุงคัดแยกเมล็ดพันธุ์ยังไง
คัดแยกเมล็ดพันธุ์เนี่ย ต้องแกะเอาเปลือกออกดูเม็ดในแล้วก็เอาไปเพาะถึงจะใช้ได้
ก็คือจากข้าวเปลือก
การ ครับ
แกะเอาออก
แกะเลยถ้าการ คัดเลือกพันธุ์นี้ถ้าเราไปเลือกรวง
อืม
เลือกต้นเลือกกอสวยที่สุดเอาไปทำพันธุ์ก็ดีอยู่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าให้ดีต้องแกะเลย
อ๋อ
ถ้าแกะด้วยมือไม่ไหว ใช้เครื่องสีออกมาเลย
ค่ะ
ให้เป็นข้าวกล้องแล้วเอาแว่นส่องดูหรือดูด้วยตาเปล่า เม็ดไหนใหญ่
อ่า
ยาวไม่มีท้องลายไม่มีท้องไข่
อืม
ถ้ามีท้องลายท้องไข่ไม่เอาเขี่ยทิ้ง
ค่ะ
ตา ก็ต้องใช้ตาหมวยหมวยหน่อยไม่ใช่ใช้ตาใหญ่เบ้อเริ่มอย่างนี้ไม่เอา
ต้องตาตีตี
ตาตีๆแล้วก็เอาไปทำพันธุ์ยาวต้องยาว 7 มิล
อืม คุณลุงคะแล้ววิธีการคัดเมล็ดพันธุ์ที่ลุงเล่าให้หนูฟังเนี่ยใช้ได้กับข้าวทุกพันธุ์หรือเปล่า
ข้าวทุกพันธุ์ต้องคัดเมล็ดพันธุ์ทั้งนั้นข้าวผสมพันธุ์ใหม่เนี่ยไม่ดี ถ้าข้าวยิ่งเก่ายิ่งดียังหอมมะลิเนี่ยอายุตั้ง100
อืม
ปี200 ปี เพราะว่ามันนิ่งอยู่แล้วเราเอามาคัดเมล็ดพันธุ์
อืม ค่ะ
ถ้าข้าวสายพันธุ์ใหม่เนี่ยเมล็ดพันธุ์มันจะไม่คงที่ ถ้าข้าวเขาหลวงก้อนแก้วพญาชมเขาตายแห้งรากแห้ง
อ่า
อันนี้เป็นข้าวนาปี เราก็คัดแบบข้าวนาปีข้าวนาปลังเราก็คัดแบบนาปลัง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า4
อืม
ปีเปลี่ยนพันครั้ง4 ปีเปลี่ยนพันครั้ง4 ปี ถ้า4 ปีเราเอามาคัด4 ปีมาคัดข้าวนั้นมันจะคล้ายๆว่ามัน เกิดมาหลายปีแล้วมันจะดีเลยเป็นอมตะเลย
อ๋อเพราะฉะนั้นก็คือควรจะทำอย่างสม่ำเสมอด้วย
เนี่ย ครับ ต้องคัด
เกษตรกรเขาสนใจไหมลุง
เขาไม่สน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันทำยาก ที่จริงง่ายนิดเดียว
แต่ฟังลุงเล่าไม่ยากนะเอามาแกะดู
ง่ายนิดเดียว ครับ
ถ้าแกะไม่ได้ก็สีเป็นเหมือนข้าวกล้อง
ก็สีเหมือนข้าวกล้องเลยแล้วก็มาทำอย่างเงี้ย
เออ คือ เพราะ
เนี่ยผมมีเป้าหมายว่าผมจะทำให้ได้ไร่ละ3 เกวียนครับ
อืตอนนี้ได้เท่าไหร่ละ
ก็ได้100 กว่าถังแล้วครับ
ดินน่ะดินยากไหมลุงการปรับปรุงดิน
ดินไม่ยากเลยฮะการปรับปรุงบำรุงดินคือใช้จุลินทรีย์ใส่ลงไปดินมันก็ดีแล้วอะ
ก่อนปลูกก็คือเตรียมดินก่อน
ครับเราก็เอาฟางไว้เอาหญ้าไว้
ค่ะ
แล้วก็เปิดน้ำใส่เอาจุลินทรีย์ใส่มันก็ไปย่อยสลายฟางข้าวหญ้า
อืม
แล้วเราก็ย่ำลงไปในดินแล้วเราก็ทำนาต่อ ไม่เห็นยากอะไรเลย
อ๋อ ก็ค่อยๆทำไปพลิกฟื้นมันไป
ครับ
ที่หนูดึงนี่ต้นหญ้านะ
ครับ
ไม่ใช่ต้นข้าว
ครับ
<laughs> เดี๋ยวลุงจะตีหนู
อ้าว
อ๋ออย่างนี้ก็ถือว่า มันก็เป็นเรื่องที่เราใส่ใจมันสักหน่อยนึงดินมันก็จะฟื้นตัวมีชีวิตขึ้นมา
ครับใส่ใจหน่อยครับดินจะฟื้นตัวครับ
น้ำก็มีชีวิตจากการที่เราไม่ได้ใช้สารเคมีใส่ลงไป
มีชีวิต ใช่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 
อ๋องั้นเดี๋ยวคุณลุงคุยเรื่องข้าวเรื่องเมล็ดข้าวเดี๋ยวคุณลุงพาหนูไปดูที่มันเป็นเมล็ดเป็นผลสำเร็จแล้วเป็น
ดินดีน้ำดีอากาศดี ได้เดี๋ยวไปดูพันธุ์ข้าวเลย
ที่จะเตรียมขายเลย
ว่าคัดยังไงขายยังไงทำยังไงครับครับ
มาลุงหนูจูง
ปึ๊บ คนแก่เนาะ
<laughs> แต่ลุงแข็งแรงอยู่นะ
ได้เดี๋ยวผมหายก็ สบายแล้ว
ถ้าในมุมมองผมเนี่ยนะก็ต้องบอกว่า ถ้าจะใช้คำที่คนทั่วไปเขานิยมใช้นะฮะก็ต้องบอกว่ามีวิญญาณความเป็นครูสูง นะครับเพราะว่าบางที ลูกศิษย์ลูกหาหรือ คนที่พอจะรู้จัก ชื่อเสียงของแก พอได้เบอร์โทรหรือมีเบอร์โทรมาบางทีตีหนึ่งตีสองโทรมาเนี่ย แกก็ยังตื่นขึ้นมาตอบคำถาม นะครับ แม้แต่ช่วงเนี้ยแกไม่ค่อยสบายนะครับ แกก็ลุกขึ้นมาสอน สู้เท่าที่จะไหว นะครับ แม้แต่ว่ามีช่วงก่อนหน้านี้ช่วงหนึ่งแกไม่สบายเดินเหินยืนเดินไม่สะดวกนัก แต่แกก็ ขึ้นมาอธิบายขึ้นมาบรรยายเพราะด้วยว่าคนที่มาเนี่ยอยากฟังแก อยากฟังความรู้จากแกได้ข้อมูลจากแกแกก็ลุกขึ้นมาสู้